บัดนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วตอนนี้ไปก่อนที่จะฟังปฏิบัติธของท่านผู้เท่าอันดับแรกก็รวบรวมกำลังใจของท่านเองซื้อก่อนเพราะเรื่องของท่านก็เป็นเรื่องของท่าน เรื่องของเราก็เป็นเรื่องของเราแล่ว่าความจริงฟังปฏิปทาของท่านที่นำามามาเล่าสู่กันฟังเพื <c oughs> ่อเพื่อจะได้ทราบว่าคนที่จะเป็นพระอรหันต์ท่านมีกำลังใจเป็นยังไงพยายามศึกษากำลังน้ำใจของท่านไว้ คนที่เป็นจะจะเป็นอรหันต์จริงๆต้องมีอารมณ์เด็ดเดียวหมายความว่าต้องมีอารมณ์ทรงอยู่ในอิธิบาทตทั้งสี่แบการให้ครบทนแล้วก็มีเจรณะห้าสิบห้าแการครบทนเท่านี้ก็พอเป็นอันว่าแต่ทรงคุณธรรมตามนี้ได้พอแล้ว ทั้งนี้พ่อไรพรว่าสำหรับท่านผู้เฒ่าที่นำประวัติของท่านมาเล่าสู่กันฟังเจนว่าท่านมีกำลังน้ำใจเด็ดเดี่ยวมากรักษาธรรมยิ่งกว่าชีวิตมีอารมณ์คิดไว้โดยเฉพาะว่าสิ่งใดที่ครูบาอาจารย์สอนเราถ้าสิ่งนั้นถ้าเราทำไม่ได้เราจะยอมตายซะดีกว่า อารมณ์ใจอย่างนี้เป็นอารมณ์ใจที่ตัดขั้นห้าคือไม่มีเยื่อใยในขั้นห้าอยู่แล้วหมดเรื่องกันก็เ,เป็นอารมณ์ของบุคคลที่จะเป็นพระอรหันต์สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านขอจงพยายามทรงกำลังใจไว้ใน,ในอิธิบาทเท่าสีประการให้ครบถ้วน อย่าทำเปาะแปะปาแปะแบบที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเหยียบที่ไก่ไม่ฟออย่าทำต้นประเภทเป็ดเป็ดมันเดินได้บินได้ไว่ายน้ำได้ร้องได้แต่เอาดีไม่ได้สักอย่างมันดำดำน้ำก็ได้ดำน้ำได้ก็ไม่หมดตัวอย่างนี้ไม่สำเร็จผล แะนั้นขอามันดาท่านพุทธศาสนิกชนจงตั้งใจรวบรวมกําลังใจของท่านให้สามารถทรงสมาธิไว้ดได้เสม,มออารมณ์ฟุ่งร่างของจิตมันเป็นเรื่องธรรมด,ดาเรารักษามันได้ไม่ได้ตลอดวันแต่ก็เราก็จะเอาชนะมันเป็นครา,าวๆไป แล้วนอกจากนั้นก็จงคิดไว้ว่าเราจะต้องตายเมื่อความตายจะเข้ามาถึงเราเราเกิดใหม่เราจะต้องดีกว่านี้แลอดีไม่ดีเราก็ไม่เกิดมันเลยเราจะดีกว่านี้เราจะทำยังไงอันดับแรกแล้วก็ยอมรับนับถือในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปัญญาอย่านับถือสงเด็จ ใช้ปัญญาพิจรารณาเสียก่อนว่าควนับถือมาไม่และทำคำสั่งสอนนี่องค์สมเด็จพระชินาวรส่งสอนมีเหตุมีผลสมควรหรือไม่ที่เราจะพึงปฏิบัติเวลานี้ไม่ใช่เวลาจะมานั่งอธิบายกันฟังกันตั้งสี่เวลาหนึ่งวันหวังว่าเข้าใจดีแล้ว หลังจากนั้นก็เอาศีลที่องค์สมเด็จพระประทิพแก้วทรงประทานให้มารักษาไว้ยิ่งกว่าชีวิตจิตของเราน้อมคิดถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ถ้าทรงได้อย่างนี้เราเป็นประโสดาบันเมื่อเป็นประโสดาบันเน้อความจะเป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่ยาก ยากหรือไม่ยากอยู่ที่ประสูดาบันเท่านั้นเอ่อผมนี่ขอพูดกับพระก็คิดว่าพระหลายท่านที่ตั้งใจดีทำกิจเพื่อตนทำกิจเพื่อระศาสนา ที่รวมเรียกว่ายอมมอบกายถวายชีวิตต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆมีอยู่ในสำนักของเราถึงกับตัดลาบตัดยศตัดสเสริญตัดสุขมีอารมณ์ใจไม่ทุกยอมรับถือกฎของกรรมมีอยู่ในสำนักของเราเนื้อหลายท่านที่มีความมุ่งมั่นแม้แต่เพราวัฏไสตรี มีอารมณ์สำรวมอยู่เป็นอันดีไม่อยากจะมั่วสมกับบุคลอื่นมีความต้องการอย่างเดียวคือชำระจิตให้บริสุทธิ์แม้ก็มีหลายท่านที่ตั้งใจทัทกทำกิจการงานกองสองฆ์ไม่เห็นจะความเหนื่อยยากเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อพระาศาสนา มีความเคารพในพระรัตนตรัยพยายามทรงสินห้าบริสุทธิ์ถ้าจิตมีความมั่นคงในพระนิพพานอันนี้ผมว่ามันไม่ยากสำหรับพวกท่านมีหลายท่านที่ทรงได้แบบนี้ผมทราบที่ทราบกับผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจา้าเขากันหนังดูาตามชอบใจ เพอมายความสังเกตกันวจริยาของท่านบุใดทํากิจการเพื่อประโยชน์ส่วนตัวโดยเฉพาะหรือว่ามีกิจส่วนรวมหน้าที่ของตนเป็นยังไงมีอะไรเป็นเครื่องปฏิบัติเพื่อสาธารณะประโยชน์มีการจํากัดเขตความรู้สึกของตนมัธยสัจในรมมัธยสัจในกายมัธยัต,ใน,ยยตในวาจามัธยสัจในใจ ไม่ฟุ้งเฟอ้อเกินไปไม่ติดในลาภโยชนเสรสุกความจริงคนที่ไม่ติดในลาภโยชนเสรสุกนี่ถ้าไม่ได้กล่าวว่าเป็นวิสัยของพระโสดาบันอันนี้ถึงกล่าวว่าเป็นวิสัยของพระอระหันต่างหากถ้าก้าวไปจริงๆมันก็เป็นของไม่ยากสำหรับท่านที่ต้องการแต่ได้ว่าอย่ารีบเกินไป ค่อยๆชำระใจไปดูปฏิบทาของท่านบูเท่าท่านบูเท่าเป็นพระที่ทรงอภิญญาสมาบัติแต่เราไม่เป็นไรเราไม่ได้ทรงอภิญญาสมาบัติก็ไม่เป็นไรคําว่าอารหันต์ไม่ได้หมายถึงว่าทรงวิชาสามเรื่องปัญญาหกเรื่องปฏิสัมพิทายานอารหันต์แปลว่าผู้ไกลจากกิเลส คือทำจิตเร้ห่างจากกิเลสออกมาอย่าไปมัวสมกับความรักในเพศอย่ามัวสมกับความโลภในลาบอยากจะได้ทรัพย์ได้สินเอามาปกครองเป็นทรัพย์สินของตนอยากจะไปมัวสมกับความโกรธความเพียบบัตรตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะต้องการมันอีก คิดไวอย่างนี้เสมอๆความเป็นพระรหันเป็นของไม่ยากสำหรับท่านนี่บางเอื่นบางทีมีใครเขาย้อนถามมาได้ก็อาจจะย้อนถามมาถามว่าคนพูดเป็นพระรหันแล้วดีอย่งางก็ต้องตอบว่าในขณะใดที่พระพุทธเจ้ายังไม่พยากรณ์ผมว่าเป็นอะไร ผมก็ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้เป็นอะไรถ้าถามว่ายังไม่ได้เป็นอะไรมาพูดเรื่องพระหัต์ไดอย่างไงก็ต้องตอบว่าพูดได้ตามที่พระพุทธเจ้าท่านพูดมาว่าผมเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมก็ต้องเกาะพระพุทธเจ้าเป็นพื้นฐานเอาได้สำหรับพวกเราเองเครื่องจก่ระพฤติปฏิบัติก็จำไว้ก็แล้วกัน ว่าอะไรบ้างที่กล่าวมาเราควรจะปฏิบัติหรือเวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีเรามาคุยของท่านผู้เท่าก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติ <c oughs> ตามบันทึกของท่านเล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านทรงอภิญญาท่านคลั่งอภิญญาอยู่สักหนึ่ง นี่ท่านบอกว่าท่านคลังนะท่านเขียนของนั่นเองว่าอย่างนั้นผมก็ว่าอย่างนี้จะหาว่าผมไม่ปรามาท่านไม่ได้ผมว่าตามท่านเขียนท่านบอกท่านคลังนะ่งอภิญญาอยู่พักหนึ่งแต่ว่าคลั่งคนเดียวไม่ได้คลั่งโอชัวบ้านอารมณ์มันคืมคมเจบก้ว่าต้องการอะไรจะทำอะไรไมันก็ได้ทุกอย่าง แต่ด้ว่าอุปสักบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยแตมาไม่เคยพูดเรื่องอุปสัคของท่านให้ท่านทังหลายฟังวันนี้ก็มาพูดถึงอุปรสรคให้ฟังสักนิดหนึ่งนับตั้งแต่ท่านเริ่มปฏิบัติเพ่กรรมฐา,านเข้าถึงปีติความแจ่มใสของผิวกายย่อมปรากฏ หน้าตามีอารมณ์เต็มไปด้วยความสดชื่นสายตาของท่านเต็มไปด้วยความเมตตาปราณีอย่าพูดจาพาทีกับใครๆก็สแสดงไเด้อำน่ายของความเมตตาและสงสารมีความห่วงใยในคนทุกคนที่อยู่ในขอบเขตนั้นแทนหลวงพ่อปาน เวลานั้นอุวพ่อปานมีภารกิจมากหนึ่งภารกิจในการปกครองพระสองภารกิจในการก่อสร้างสร้างคราวเดียวไรวัดสามภารกิจในการรักษาคนไข้ที่มารักษาโรคในท่านสมัยนั้นโรงพยาบาลหายากแม้แต่สุขสันลาชั้นสองก็ไม่มีในเขตอำเภอต่างๆ ในกระบวนการที่สามท่านก็ยังมีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของบุคคลที่มารักษาโรคว่าเขาจะมีกินหรือไม่มีกินจะนอนหลับหรือไม่หลับมีผ้าห่มพอไหมมีอะไรในการคลองตัวพอหรือไม่ท่านห่วงทุกอย่างเวลากลางวันรักษาไข้รับแขกด้วยรักษาไข้ด้วยกลางกลางคืนรักษาไข้ ท่านผู้เฒ่าก็รับภาระนี้ไปโดยที่หลวงพ่อปานไม่ได้สั่งท่านถือว่างานหลวงของทัมมิกาดงานราชของทนมม่เสียรับภาระที่หลวงพ่อปานทําทุกอย่างเอามาช่วยท่านทาเว้นไว้แต่งานรับแขกในตนระกันถ้าหลวงพ่อปานอยู่หลวงพ่อปานก็รับถ้าหลวงพ่อปานไม่อยู่ท่านก็รับแทน กลางคืนเดินท่อมท่อมท่อมไปเสมอดูคนไข้ตัวคนไข้ดูคนที่มามากับคนไข้จะมีความสุขก็ไม่มีความสุขป้องกันภัยสำหรับวัดรักษาของสงฆ์เป็นอันว่าเวลาท่านเดินไปท่านบอกว่าถ้าไม่ได้เดินไปเฉยๆท่านห่วงชาวบ้านท่านก็ห่วงท่านห่วงตัวของท่านเองท่านก็ห่วง เวลาเดินไปรักษาทรัพย์สินของสงฆ์ตรวดูความสุขทุกข์ของคนไข้ดูความสุขความทุกข์ของคนที่เป็นเจ้าของไข้ท่านก็ทํากําลังใจของท่านให้ทรงสมาธิไปตลอดตามกําลังจิตของท่านท่านบอกว่าท่านเดินจงกรมเป็นนั้นว่าเวลาจงกรมคืนหนึ่งของท่านมีสองพัก ในช่วงระยะเวลาประมาณสี่ทุ่มถึงหกทุ่มในครั้งหนึ่งต่อไปครั้งหนึ่งเท่าที่สังเกตเห็นประมาณตีสองและตีสามต้องออกมาเดินอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็ไปจำวัดท่านทำกิจหนักเวลาของท่านแน่นนอนทุกอย่างนี่มาคุยกันในอุปสรรค ในบันทึกของท่านบอกว่านับตั้งแต่ถึงธรรมปีติเป็นต้นมาปฏิปักษ์ก็เกิดแก่ท่านทุกอย่างทั้งพระภายในวัดแล้วก็ทั้งทายกคำว่าทายกในมหมายมัได้หมายความว่าอุมบาสกอุบาสิกาทายกคือเจ้าหน้าที่ของวัด ความจริงคนพวกนี้หลวงพ่อปานอยู่ในตำบลน,นั้นเขาเป็นคนในตำบลน,นั้นแต่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนในตำบลของตัวเองและคนใกล้เคียงย่อมจะไม่เห็นความสำคัญของพระในวัดของตนต่างคนต่างก็สแสดงกาการเหยียดยามแม้แต่หลวงพ่อบานเองหลวง,ง,งพ่อปานเองเขาก็นินทาว่าร้าย ความดีท่านทํำเหลือหลายแต่คนท่างหลายเหล่านี้ก็ยังนินทาติเตียนอยู่เสมอเะนั้นท่านผู้เท่าเธอปฏิบัติตามแบบนี้เข้าเขาก็บรรนามกันหาว่าท่านบาปพระปกติธรรมดาเจ้าของถิ่นคนเจ้าของถิ่นส่วนใหญ่ ไม่มีใครชอบท่านเพราะท่านเป็นคนตรงไปแล้วก็ตรงมาตามพระธรรมวินัยแต่ว่าคนพวกนี้ไม่ยอมเคารพในพระธรรมวินัยอะไรบ้างที่สามารถจะเป็นประโยชน์แก่ตนมันจะเป็นของสงฆ์หรืองหรือว่าของสาธารณประโยชน์ไม่สําคัญฉันต้องการก็แล้วกันเมื่อจะต้องผ่านท่านตอนนั้นหลวงพ่อปานยกให้ท่านเป็นแม่บ้านควบคุมวัด ท่านก็ไม่ยอมทุกอย่างถ้าผิดธรรมิวินัยเป็นอันว่าคนในแถวนั้นวางท่านไม่ใช่ทุกคนทั้งโกรธและทั้งเกลียดในท่านใครไปใครมาก็แจ้งพอคุยก็แทกที่มาใหม่คุยไปคุยมาไม่จะอ้อมมาถึงท่านพระเท่าออนั้นว่าพระองค์นี้เป็นพระบาบาบาบอ ยงอยากคบหาสมาคมด้วยในระยะแ,ะแรกๆบางทีคนที่เขาเข้ามาใหม่ๆเขาเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเขาก็เชื่อคนปากเน่าประเภทนั้นแต่ว่าพอเข้าถึงความสัมพันธ์ในท่านเขาหน่อยเดียวเขาก็เลยด่าคนส่งข่าวต่อไป ว่าเจะคนส่งข่าวนั้นมันเลวแสนเลวไม่ได้มีความดีอะไรไม่รู้จักความดีของคนดีท่านต้องต่อต้านกอารมณ์ประเภทนี้มาตลอดเวลาเคยกราบเรียนถันท่านถามท่านว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงท่านก็บอกว่ามันเป็นของธรรมดาน,นี่คน นาทิโลเกออนินิโตคนที่ไม่ถูกทินทาในโลกมันไม่มีในบางครั้งท่านก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหน้าบักสี <c oughs> มีสภาพเหมือนไม่ใช่พระก็ะมีหลายคราวที่ท่านถูกฟ้องร้องจากคนประเภทนี้พระประเภทนี้แต่ว่าท่านก็เฉยในที่สุดท่านก็เป็นผู้ชนะ าว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์เวลาเจ้าคณะผู้ใหญ่เข้ามาสอบสวนท่านก็พูดตามความเป็นจริงที่ท่านปฏิบัติบรรดาพระผู้ใหญ่พวกนั้นท่านก็ใหญ่จริงๆท่านก็ไม่ยอมรับฟังเขาต่เพี้ยงเพียงแค่โจทหรือจำเลยเท่านั้น ท่านรับฟังเสียงของชาวบ้านและเสียงของบุคคลที่อยู่ภายในหรือพวกเจ้าของไขหรือคนไข้ <c oughs> ข่าวจากพวกนั้นมันก็ตรงกันข้ามกับข่าวที่พวกนั้นเปิดฟ้องเป็นอันว่าท่านก็เป็นผู้บริสุทธิ์เวลาถูกฟ้องถูกรองเข้ามาสอบสวนเคยเข้าไปกราบเรียนท่านถามว่ามีความรู้สึกเป็นยังไง ท่านบอกว่าสบายใจได้ที่มีโอกาสได้ใช้หนี้กฎของกรรมไปเสอย่างนั้นอีก <c oughs> อันนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทคนจะรับฟังแล้วก็จำเขาไว้ท่านก็เคยบอกให้ฟังบอกคุณให้ใครเขาว่าเขาด่าเขานินทาเขาแกล่งแกล้งคุณอย่าไปสนใจเขานะอย่าไปถือว่าบุคคลนั้นเขาเลว ความจริงเขาไม่ไเร็วเรามันเร็วแต่พูดเดียวท่านพูดแบบนี้ก็นึกไม่ออกเห็นท่านดีด้วยการทั้งปวงไอ้ความดีของเราเนี่ยได้เข้าไปหนึ่งหนึ่งในร้อยของท่านมันก็ไม่ได้แต่ท่านก็บอกว่าท่านเร็วได้กราบเรียนถามว่าเร็วตรงไหนครับผมอยากจะทราบว่าสินสิขาบทไหนบ้างที่ท่านบกกร้อง ท่านบอกว่าฉันนั่งนึกดูทุกคืนนะไม่ทุกสี่ขาบทฉันไม่ได้เคยบอกร้องถามว่าธรรมะจุดไหนบ้างที่ท่านบอกร้องท่านก็บอกว่านิพพานท่านยังไปไม่ได้ยังบอกร้องเอาคนนั้นพังที่เรานี่เราไปเอาเอาหนูไปคุยกับช้างมันก็ยุ่ง แม่เลยบอกว่าเรื่องนิพพานไม่บกพร่องแต่พิญญาสมาบัติท่านทรงท่านต้องมีศีลบริสุทธิ์มีทุกอย่างดีมีสมาธิเข้มแข็งท่านบอกว่าจริงชาตินี้ตอนต้นก่อนฉันยังไม่บวชฉันเลวแต่ตอนบวชแล้วฉันพยายามทิ้งเลว ก็เล,เลยถามว่าไอความเลวในสมัยก่อนบดใช่ไหมที่ทำให้ท่านต้องถูกเขากลางแกล้งโดยการทั้งปวง <c oughs> ท่านบอกว่าไม่ใช่ฉันเร็วไม่ใช่ก่อนดังหากเอาเ่านั้นถามว่ารู้ได้ยังไงท่านก็บอกว่านี่เราพูกเดียวกันนะนี่เราพูดเดียวกันฉันคุยฟังได้ เคยไปถามหลวงพ่อปานล้ะเปล่าว,ว่าฉันปฏิบัติถึงไหนก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าไม่ได้ถามเป็นเพียงว่าหลวงพ่อปานบอกว่าท่านเป็นผู้ทรงสมาบัติแปดคล่องแคล่วมากและเป็นผู้ทรงภัญญาสมาบัติคล่องมากท่านก็บอกว่าเพราะฉันทรงภัญญาสมาบัตินั่นสิ ฉันจึงไม่โกรธเขาฉันถอยหลังไปดูตีต่างเดิมณในอดีตเดิมณอตีต่างสยานและฉันก็ใช้ปุเพนิวาสานุสติยานเมื่อใช่ก่อนๆน,นี่ฉันมันรยยามากจริงๆตอนนี้อที่เขาด่าเขาว่าเขาแกล้งเขาแกล้งเขาฟอขา้องเขาร้องนี่มันเป็นเศษของกรรมความชั่วที่ฉันทำเท่านั้น ฉันเต็มใจใช้ดอกเบีย้ยของความชั่วแต่ไม่แน่หรอกคุณนะฉันยังเป็นผู้ทรงฌานโลกีอยู่ดูแต่ท่านพระเทวทัตทรงฌานโลกีเหมือนฉันท่านก็ทรงอภิญญาสมาบัตเหมือนกับฉันแต่ว่าฉันอาจจะดีสู้ท่านไม่ได้เพราะว่าปัญญาสมาบัตอาจจะอ่อนกว่า แต่ฉันก็ถือป่าชาเป็นวัดฉันก็เล่นสมาบัติก็ฉันเล่นโกโก้มันก็คล่องดีแต่คุณอย่าเพิ่งคิดว่าการส่งคุณธรรมเท่านี้มันเป็นของดีนะท่านพระเทวทัต่านได้พิญญาสมาบัติท่านลงอเวจีได้สำหรับฉันก็เหมือนกันถ้าเผลออะไรฉันก็ลงอเวจีเหมือนนั้น ยังได้กราบเรียนท่านว่าอภิญญาสมาบัติเป็นของดีจะทรงต่อไปตลอดไปไหมท่านบอกว่าหมาฉันเล่นมาตั้งปีแล้ว <c oughs> เล่นของฉันคนเดียวสนุกสนุกฉันเล่นใชนมาปีหนึ่งเล่นไปเล่นมาเวลานี้ฉันรู้สึกตัวแล้วเมื่อฉันได้ใหม่ๆฉันรู้สึกว่าหมาไม่โก้ไม่เคจริงๆ ้ว้ความประมาทความทะเยอะทะยานท่านงตัวมันเกิดขึ้นมานั่งคิดว่าชายแล้วหญิงคนไหนหนอที่จะมีความดีสมำเสมอกับเราได้สมาบ,บัติแบบเราเล่นอะไรก็ได้ตามความประสงค์อยากจะไปเที่ยวนรกอยากจะไปเที่ยวสวรรค์อยากจะเที่ยวพรม,มโลก อยากจะรู้เห็นจะไปประเทศไหนเหมืองไหนมันของเล็กๆจริงๆนึกปั๊บเดียวถือหมดตอนนั้นมันครึมๆฉันนึกว่าฉันดีกว่าคนหลายล้านคนแต่ว่าเวลานี้ฉันรู้สึกตัวแล้วว่าฉันมันยังเล็กเกินไปเพราะรอะไรเพราะว่าฉันยังไม่พ้นวิสัยของนรก ถ้าฉันหลงไหลฝ่ไฝันอยู่ในวิญญาสมาบัติอย่างนี้ดีไม่ดีฉันต้องไปนั่งคุยกับพระธรรมเทวทัศน์ในอวจีมหานรกเป็นอันว่านับจนตอนบัดนี้เป็นต้นไปนี่หนึ่งปีผ่านมาแล้วฉันเสียเวลามากจนเสียดายเวลาแต่เวลานั้นฉันมันบา้าอภิญญาสมาบัติ ฉันก็นึกว่าฉันไม่พูดเศษเสียเวลาหนึ่งปีเสียดายจริงๆตอนนี้ไปฉันก็จะขอเถืาอพอิญญาสมาบัติเป็นพื้นฐานที่จะพยายามทําจิตของฉันให้เข้าเขตตัดอบายภูมิในกราบเรียนทรรมได้ว่ามีความมั่นใจหรือครับว่าจะเป็นพระอริยเจ้าได้ ท่านก็ตอบว่าเรามันก็ต้องลองถ้าเราไม่ลองมันก็ไม่รู้ถามฉันอย่างนี้ฉันก็ตอบไม่ได้ว่าฉันจะเป็นพระเดียเจ้าได้หรือไม่ได้แต่หลวงพ่อปานท่านสั่งฉันให้ไปหาพระองค์นั้นให้ไปหาพระองค์นี้ไปศึกษาเพราะท่านบอกว่าท่านปรารถนาพุทธผล เรื่องความเป็นพระอาริยเจา้าท่านไม่อมีโอกาสไปสามารถจะสอนได้บอกได้แต่ตัวท่านเองไม่ใช่พระอริยาจาเจ้าเหตนนั้นถ้ามีความปรารถนาจะเป็นพระอริยเจา้าจงไปหาท่านที่มีปฏิปทาคล้ายพระอริยเจา้าท่านบอกว่าฉันจะไป เป็นอนุวานับตั้งแต่นี้ต่อไปสองสาวันฉันจะเดินทางไปหาพระประมาสิบองค์ด้วยทัศนะแห่งนักทุดงเพื่อไปศึกษากับท่านอาับรรดาท่านพุทธบริษัรทรทุกท่านผู้รับฟังฟังตอนนี้แล้วก็ขอ,อยุติไว้ก่อนเพราะเวลามันหมดขอบรรดาสาวกขุองค์สมเด็จพระบรมสุคต ได้โปรดรวบรวมกำลังใจของท่านและเอาเยี่ยงเอาอย่างท่านพอเท่าผู้ปฏิบัติเข้าถึงความดีและรวบรวมกำลังใจของท่านนี้ในอิทิยาบทสี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็นได้จะเดินก็นได้จะนอ,อนก็ได้นั่งทานไหนก็นได้ให้กายมันสบายยามรักษากำลังใจของท่านให้ทรงไว้ในอิทิบาททั้งสี่ระการ ในรักษาจรณะธรรมที่สิบห้าแบการให้ครบทนท่านจะมีผลตามที่กล่าวมาแล้วสําหรับวันนี้ก็ขอยุติวัาแต่เพียงเท่านี้ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เข้าถึงธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี